สวัสดีค่ะ สวัสดียินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Dasdydong ด้วยนะคะ แล้ววันนี้เราอยู่กันกับเกม Crystal of Atlan ค่ะ กับคลิปนี้นะคะได้ก็จะมาบอก 4 ข้อน่ารู้นะคะ เกี่ยวกับเกมนี้นะสำหรับใครเนี่ยที่เป็นมือใหม่นะคะ หรือว่าเล่นเกมนี้อยู่กำลังหาข้อมูลต่างๆเนี่ยได้ก็รวมไว้ให้ 4 หัวข้อนะคะ จะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของอาชีพกันก่อนนะคะ ก็สำหรับอาชีพที่ได้เล่นเนี่ยก็จะเป็นอาชีพ scytheguard นะคะ หรือการควบคุมหุ่นข้างหลังตรงนี้เลยนะ อาชีพของน้องนะคะก็เป็นตัว damage กายภาพระยะไกลนะคะ ส่วนการ combo เนี่ยได้มองว่าไม่ยากเกินไปสำหรับมือใหม่ที่สามารถจะฝึกได้ค่ะ เพราะว่า skill ของน้องเนี่ยจะส่วนใหญ่มันจะเป็น skill AOE นะคะ หรือว่า skill ที่ทำความเสียหายเป็นหมู่ เวลาลงดันเจอมอนเยอะๆเนี่ยก็สามารถที่จะเคลียร์ได้แบบไวนั่นเอง และข้อดีสำหรับอาชีพนี้นะคะหลายๆ skill มันจะมี skill ที่เพิ่ม stack ทำให้ตัวน้องฟื้นฟู HP ได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าดีมากเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดู skill ของน้อง scytheguard กันคร่าวๆนะคะสำหรับ scytheguard เนี่ยจะมี stack หนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดถึง stack เวลาเราใช้ skill เนี่ย อย่างเช่นถ้าเราใช้ skill นี้เราจะได้ stack เป็นจันดับเป็นสัญลักษณ์ตรงนี้ หรือถ้าเราใช้ skill นี้เราจะได้เป็น full moon นะคะ แล้ว skill ตรงนี้คืออะไร skill จันดับเนี่ย เวลาเราใช้ skill แล้วได้ stack มันจะได้เพิ่ม damage นะคะ ส่วน full moon มันจะได้ฟื้นฟู HP นั่นเองค่ะ และเราสามารถจะใช้พร้อมกันได้นะคะ เมื่อเราได้รับเอฟเฟกต์2อันพร้อมกันมันก็จะใช้ stack ข้างต้นพร้อมกันเลยทั้งเพิ่ม damage แล้วก็เพิ่ม HP นั่นเองค่ะ ทำให้เวลาเรา skill ไปเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเสียเลือด เพราะว่ามันจะฟื้นฟู HP อยู่ตลอดนั่นเองค่ะ มาดู skill ที่เราใช้ skill แรกนะคะ เราจะใช้เป็น skill นี้เลย skill นี้เนี่ยจะใช้หุ่นเนี่ยพุ่งเข้าไปนะคะ แล้วก็ได้รับเครื่องหมายจันดับจะเพิ่ม damage นั่นเอง พอเราใช้ skill นี้เนี่ยเราจะเอามา combo กับ skill นี้เลย skill นี้เนี่ยจะเป็นการโยนเคียวลงไปนะคะทำความเสียหาย AOE ขนาดเล็กนะคะ หรือว่าเป็น skill ขอบเขตขนาดเล็กนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะได้เครื่องหมาย full moon ด้วยนะคะพอจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้เป็น skill นี้ต่อ skill นี้เนี่ยมันจะเป็นการขว้างเคียวออกไปนะคะ แล้วก็ได้รับเครื่องหมาย full moon ด้วย คือมันจะเป็นการขว้างเคียวออกไป 3 อัน แล้วก็รวบศัตรูให้อยู่ตรงกลางนะคะ หรือว่ามันจะทำ CC กับศัตรูด้วย พอใช้ตัวนี้เสร็จเนี่ยก็จะมาใช้เป็น skill นี้เลย skill นี้เนี่ยค่อนข้าง damage รุนแรงเลยค่ะทำความเสียหายอยู่ที่ 5,074% เลยนะคะ อันนี้เนี่ยพอเรารวบศัตรูเราก็จะแบบปาดปาดไป อันนี้แรงมากๆนะคะ แล้วก็ได้รับเครื่องหมาย full moon ด้วย ต่อไปนะคะ skill ต่อไปที่ใช้เนี่ยก็จะเป็น skill นี้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะได้เครื่องหมายจันดับ ก็จะทำให้เราเนี่ยเพิ่ม damage ด้วย ซึ่งตัวนั้นเนี่ยก็จะใช้ควบคู่กันไปเลยระหว่าง full moon แล้วก็จันดับอะไรเงี้ย เพราะว่าเราสามารถ boost ทั้ง2 stack ได้ จะได้ทั้ง damage ด้วยแล้วก็เลือดด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะทำความเสียหายรอบตัวให้นั่นเองค่ะ จากนั้นอีก skill หนึ่งที่ต่อ combo เลยก็จะเป็น skill นี้ มันจะเป็นการขี่หุ่นของเรานะคะ แล้วก็บังคับทิศทาง ตัวนี้สามารถที่จะกวาดมอนให้มารวมอยู่เป็นกระจุกได้นะคะ อันนี้อาจจะต้องบังคับนิดนึงนะ skill นี้แบบมันค่อนข้างแบบสนุกดีได้บังคับ สมมติว่าถ้าใครแบบไม่อยากบังคับนะคะ จริงๆ skill นี้อาจจะตัดไป อาจจะไปเล่นในเรื่องของ damage อื่นๆก็ได้ อย่างจะเป็น โซ่ตัวนี้ก็ได้นะคะ ทำ damage ได้รุนแรงแล้วก็รวดเร็วด้วย ถ้าใครเป็นสายแบบกด auto ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย เพราะว่า skill นี้มันจะเบรกแล้วเราต้องแบบมาบังคับทิศทางนะคะ skill ที่ 4 นะคะเราจะใช้เป็น skill นี้เลย เป็นการ link damage ในขอบเขตนะคะ ก็คือศัตรูที่โดน damage มันก็จะลิงก์ต่อกันได้รับความเสียหาย บวกเข้าไปอีก อันนี้ก็แรงมากๆนะคะ บวกกับอีกอันนึงเราจะเอามา combo กับ skill นี้เลย skill นี้ดีมาก skill นี้นะคะมันจะอัญเชิญเงาหุ่นออกมา แล้วก็ทำความเสียหายวงกว้างมากๆเลยค่ะ แล้วตัวนี้นะคะมันจะสามารถเลือกมันจะปรากฏรูปลักษณ์จันดับหรือ full moon ผ่านวงล้อ skill ได้นะคะ นี่มันก็จะสุ่มว่ามันจะ heal หรือว่าจะเป็นการ boost damage นั่นเอง พอเราใช้ skill นี้แล้วเนี่ยเราก็จะสุ่มรับได้รับจันดับหรือว่า full moon 1อันนั่นเองค่ะ แล้วแต่อันนี้จะเป็นการสุ่มนะคะ แต่ว่าความเสียหายจะเป็นวงกว้างมากๆ แล้วก็แรงมากๆเลยค่ะ ทำให้แบบศัตรูเคลียร์ศัตรูได้ไวนั่นเอง ก็ประมาณนี้เลยค่ะ skill น้องก็ถ้าเล่นจริงๆเนี่ยมันไม่ยากเลยนะคะ เพราะว่าถ้าใครแบบไม่ถนัดอะไรเงี้ยตัวน้องมันมี skill ที่แบบฟื้นฟู HP เนาะ อันนี้ก็จะเป็นข้อดี แล้วก็ combo ของเขาเนี่ยก็ฝึกไม่ได้ยากเกินไปนะคะ ก็ถ้าสำหรับใครชอบนะคะ มือใหม่อยากลองเล่นก็สามารถมาลองเล่นได้ค่ะ ค่ะมาดูเรื่องที่2นะคะ ก็คือการเก็บเลเวลนั่นเองสำหรับเกมนี้นะคะ มันก็จะมีในเรื่องของ stamina ให้เราได้ใช้กัน stamina เนี่ยเราจะสามารถใช้ลงดันได้นะคะ เพื่อที่จะเก็บเลเวลนั่นเอง stamina ก็หน้าตาเป็นประมาณนี้เลยนะคะ วันหนึ่งเนี่ยเราจะได้ stamina อยู่ที่ 140 ตรงนี้จะ refresh ทุกวันนะคะ แล้วก็ถ้าใครใช้ไม่หมดเนี่ย มันจะมาเก็บอยู่ตรงนี้สูงสุดได้ 70 นะคะ มันจะทำการ refresh ในทุกๆวันนี้ก็จะมีเวลาบอกอยู่นั่นเองค่ะ แล้วก็แบตตรงนี้นะคะ ก็สามารถหาได้จากนี่ร้านพิศวง อันนี้ก็สามารถมาคลิกดู เราสมมติว่าเราใช้หมดเนี่ย มันสามารถที่จะกดเติมได้นะคะ ก็จะมีจำนวนครั้งในการใช้บอกอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงดันที่เรามองว่าได้ EP เยอะสุดเนาะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครที่แบบเริ่มเวลแรกๆอะไรเงี้ย ก็แนะนำว่าให้เดิน quest หลักนะคะ มันจะให้ลงดันเนื้อเรื่องเนาะ ก็แนะนำว่าให้ลงดันเนื้อเรื่องไปให้ไกลๆที่สุดในแต่ละวันของวันนั้นไปก่อนนะคะ เพราะว่าการลุยเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะใช้ stamina ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่แบบไปทำตามเนื้อเรื่องเลยเนี่ย เวลน้อยอยู่อะไรเงี้ย ใน content หรือ feature อื่นมันก็จะไม่ปลดให้นะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าทำไปให้สุดเลย ทำจบบทปุ๊บเนี่ย มันจะให้เรามารับอีกครั้งใน ถ้าจะจำผิดประมาณ 15 ชั่วโมงอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าวันนั้นเรา stamina เหลือนะคะ ก็ dungeon ที่แนะนำให้ลงเลยก็จะเป็นนี่เลยค่ะ นรกแห่งห้วงลึก ไม่แน่ใจว่าปลดตอนเวลเท่าไหร่นะคะ นี่ขออภัยด้วย แต่ว่าถ้าใครปลดแล้วเนี่ย ก็สามารถไปลงดันนี้ได้นะคะ มันให้ EXP ค่อนข้างเยอะสุดนะคะ อันนี้เราจะสังเกตเห็นว่ามันจะใช้ stamina อยู่แค่ 10 นะคะ แต่ว่ามันจะมีการใช้ตั๋วเข้ามาด้วยนะคะ นี่ ตั๋วเนี่ยหายังไงก็สามารถกดเข้าไปตรงนี้แล้วก็คลิกไปดูได้ว่าหาได้จากไหนนะคะ ตอนนี้เนี่ยดีมากๆเนี่ยค่ะ ให้ในเรื่องของ EXP เยอะแล้วเนี่ย ของในนี้ก็บอกเลยว่าดีมากๆ จะเป็นของที่ได้ใช้อย่างแน่นอนเลยค่ะ ต่อไปนะคะในเรื่องของ EXP อีกดันนึงที่ดันแนะนำนะ เป็นหน้าท้าทายเลยนะคะ แล้วก็นี่เลยโลกทดลองมิติ ดันนี้ก็สำคัญเหมือนกันทั้งในเรื่องของการแบบคราฟของอะไรอย่างงี้ด้วยนะ มีดันที่แนะนำก็คือดันที่ 2 ขึ้นไปนะคะ มันจะให้ EXP เยอะมาก 1 ล้าน แต่ว่าใช้ Stamina 20 นะคะ ก็พอๆกับดันเมื่อกี้ แต่ดันเมื่อกี้จะได้เยอะกว่า แต่ดันนี้มันดีตรงที่นี่มันจะได้ของไอ้ตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ อันนี้สามารถที่จะเอาไปคราฟอุปกรณ์เวล 55 ได้นะคะ ซึ่งอันนี้สำคัญมาก พอเราใส่ครบเซตเนี่ย เราจะสามารถทำให้ค่าต้านเวทของเราเนี่ยสูงขึ้น แล้วก็ปลดเพื่อที่จะลงชั้นต่อๆไปได้นั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกดันหนึ่งที่สำหรับใครที่หา EXP นะคะ ก็สามารถไปลงตามกันได้ โอเคค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ก็คือการเพิ่มพลังตัวละครเนี่ย สามารถเพิ่มพลังได้ยังไงนะคะ การเพิ่มพลังอย่างแรกเนี่ยก็คือจะมาจากอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ของสวมใส่ในเกมนี้เนี่ยก็จะได้ค่าพลังที่มากขึ้นตามขั้นของอุปกรณ์นั่นเอง มันก็จะมีทั้งสีขาวฟ้าม่วง แล้วก็ชมพูนะคะ และสูงกว่านี้ก็จะเป็นสีเหลืองนั่นเอง อุปกรณ์ของเกมนี้เนี่ยหาไม่ยากเลยค่ะ ก็จะได้จากการลงดัน แล้วก็จากการที่เรา craft นะคะ drop ลงดันอะไรพวกนี้เลยนะ อย่างเวลาเรา craft เนี่ยเราก็ไปหาของ craft จากลงดันได้นะคะ หรือจะมีให้ซื้อในตลาดนั่นเอง วิธี craft นะคะ เราสามารถที่จะกดตรงนี้ได้ไปเลย ไปเพิ่ม นี่มันก็จะพามา นี่มันจะพามาหาช่าง craft อุปกรณ์ ก็กดเข้าไปดูได้เลย สมมติว่าเลเวล 50 ใช่ไหม นี่มันก็จะบอกว่าใช้ของอะไรบ้างนะคะ เราสามารถกดที่ของแล้วก็ติ๊กตรงนี้ได้ มันจะบอกเลยว่า drop จากที่ไหน อันนี้มันก็จะบอกอยู่ใช้ stamina 5 นะคะ แล้วก็จะมีอีกอันนึงนะคะ ก็คือการตีบวกของนั่นเอง ก็จะทำให้พลังเราเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ นี่ตีบวกไปเลย โอเค ไม่ติด ซึ่ง โอ้โห ถามจริง 60 เปอร์ <laughs> ตามจริง โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าจริงๆ 60 เปอร์มันไม่ได้ยากมากนะ <laughs> แต่ว่า เราตีไม่ติดนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ การเพิ่มพลังที่2เนี่ย ก็จะเป็นวงจรตรงนี้เลย อันนี้มันก็จะเป็นคล้ายๆแบบหินออฟอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ให้เราคลิกนี้ อันนี้ของดัชใส่ไว้อยู่นะ อย่างเช่นเราจะฝังอันนี้เนี่ย ก็สามารถกดฝังเข้าไปได้เลยนะ วิธีการหาของพวกนี้ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ กดคลิกเข้าไปแล้วก็ อันนี้มันก็จะบอกอยู่ว่าที่ไหนนี่ผจญภัยนรกแห่งห้วงลึกอะไรอย่างงี้ เพราะฉะนั้นดันนี้ก็เป็นดันที่แบบดีมากๆนะคะ ได้ของครบเครื่องมาก แล้วพอเรา drop มาเนี่ย เราสามารถที่จะอัปเกรดเพิ่มเข้าไปได้อีก เพราะว่าในแต่ละออฟเนี่ยมันจะมีออฟตรงนี้ปุ๊บ แล้วมันจะปลดออฟพิเศษที่จะเป็นแบบสุ่มนะคะ ต้องมาลุ้นออฟกันอีกทีนะคะ ว่าตรงสายที่เราเล่นไหม อย่างเช่น อันนี้เดี๋ยวเราจะทำ อันนี้เราจะเอาแค่เวล4 โอเค นี่ก็ได้เป็นปัญญามานะ แต่เหมือนปัญญาน้องจะตัวอาชีพเราไม่ได้ใช้นะ อาชีพเราจะเป็นว่องไวกับพลัง นะคะ ก็อันนี้อาจจะแบบไม่ตรงสาย แต่ก็ใช้ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะช่วยเพิ่มพลังให้ตัวละครเรามากขึ้นด้วยค่ะ ต่อไปอีกอันก็จะเป็นระบบแฟชั่นนะคะ แฟชั่นเนี่ยก็คือจะเป็นของแบบประมาณนี้เลย อันนี้รัฐก็จะได้จากการมันจะเป็นการสุ่มกาชานั่นเองค่ะทุกคน หรือว่าซื้อในร้านค้าช็อปมอได้นะคะ พวกนี้ หรือว่าจะได้จาก part นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเพิ่มพลังเยอะมากๆเหมือนกันค่ะ นี่ก็จะมีตรงนี้บอกเลย แล้วก็จะมีหลายส่วนนะคะ อีกอันก็จะเป็นฉายานั่นเองค่ะ ฉายาก็จะให้พลังเยอะเหมือนกัน ฉายาจะได้จากที่เราปลดล็อก story หรือว่ากิจกรรมต่างๆนะคะ เดี๋ยวพาไปดูแฟชั่นนะคะ นี่ก็จะเป็นอันนี้เลยนะ ก็จะใช้เหรียญขนนกในการสุ่มนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าตัวละคร อันนี้จะเป็นหน้าสัตว์เลี้ยง โอเค มาถึงหน้าสัตว์เลี้ยงแล้วเราก็ไปดูการเพิ่มพลัง อันต่อไปก็คือระบบสัตว์เลี้ยงนั่นเองค่ะ ระบบสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็จะให้ค่าพลังที่เยอะมากๆเหมือนกันนะคะ เราสามารถที่จะจัดทัพน้องเนี่ย2ตัวนะ จะเป็นต่อสู้หลักแล้วก็ต่อสู้รองนะคะ แล้วก็ทุกๆการอัปเกรดนะคะ ก็จะได้พลังของเราด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์ในการอัปเกรดน้องนะคะ นี่ก็จะสามารถได้รับจากถ้วยสนามประลองศูนย์อะไรอย่างนี้ ตอนนี้ก็คือยังไม่ใช่เวลาเปิดนะ ก็สามารถคลิกมาดูได้อย่างนี้เลย กับอีกอันนึงก็คือการอัพ skill ของน้องนะคะ มันก็จะใช้เป็นผลลัพธ์พรสวรรค์ตรงนี้ นี่ไม่เหมือนกัน อันนี้เนี่ยก็จะ drop จากถ้วยสนามประลองอสูรเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เหมือนเป็นช่วงเวลาที่ยังไม่เปิด มันจะเป็นดาน นี่มันจะเป็นดันอันนี้นะคะ ดันสนามประลองนะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมาลงกันได้นะคะ เราจะได้เอาของแล้วก็ไปอัปเกรดให้กับสัตว์เลี้ยง มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยมีค่าพลังที่สูงขึ้นนั่นเองค่ะ อีกอันนึงนะคะ สำหรับอีกอันนึงถ้าเป็นสายที่แบบเล่นตัวรองด้วยนะคะ ก็จะมีอีกอันนึงที่ให้ค่า status เราได้ดีเหมือนกัน ก็คือการทำตัวรองนั่นเองค่ะ มันจะเป็นทีมผจญภัยอย่างนี้เลย ถ้าเราทำตัวรองเนี่ยมันก็จะบอกเลยนะว่า มีตัวละครปลุกพลังไม่ซ้ำกันจะได้ป้องกันเวท 15 อะไรอย่างงี้ เห็นไหม แต่ต้องแบบปลุกพลังแล้วด้วยนะคะ ซึ่งปลุกพลังแล้วเนี่ยก็ต้องเลเวล 45 นะ ก็คือต้องเล่นไปเลเวล 45 แต่เกมนี้เนี่ยทำตัวรองดีนะคะ เพราะว่าเอาไปช่วยลงดันอะไรอื่นๆได้ ประมาณนี้เลยนะคะ และมาดูหัวข้อสุดท้ายกันนะคะสำหรับการเพิ่มค่าต้านทานเวทให้เร็วที่สุด ซึ่งตอนนี้ดัตเวล 55 นะคะ มันก็จะมี quest ที่เราทำ story เสร็จแล้วเนี่ย มันจะมี quest ที่ให้เราทำค่าต้านทานเวทให้ถึง 2,000 นั่นเอง ซึ่งวิธีง่ายๆเลยก็คือการสวมใส่อุปกรณ์ที่ให้ค่าต้านทานเวทนั่นเองค่ะ นี่มันก็จะเป็นเซตนี้นะสีชมพู ซึ่งอุปกรณ์เนี้ยมันจะให้ค่าต้านทานเวทอยู่ที่ 250 เกือบทุกชิ้นเลยนี่ ไอ้พวกนี้สามารถที่จะ craft ได้นะคะ เรา craft ยังไงนะคะให้เข้ามาดูตรงนี้ก่อน มาหาที่พ่อค้า craft อุปกรณ์ได้เลยค่ะ นี่กดที่เลเวล 55 นะคะ มันก็จะเป็นอุปกรณ์ชิ้นนี้เลย ของเนี่ยมันจะบอกอยู่ว่าใช้เป็นในส่วนของตาสลักจุดนะคะ วิธีได้รับเนี่ยก็คือโลกทดลองมิติกับศูนย์ซื้อขายนะคะ ก็จะมีขายด้วย หรือว่าเราจะ ไปลงดันเองก็ได้นั่นเองค่ะ จะเป็นดันของโลกทดลองมิตินะคะ ซึ่งดันเนี่ยมันจะดีตรงที่เวลาเราลงครั้งแรกเนี่ยมันจะได้ในส่วนของเนี้ย 48 อันเลยนะคะ ก็เอาไปคราฟกันได้น่าจะหลายชิ้นเลย สามารถมาลงกันได้เพื่อหาตรงนี้นะคะพอเราถึง 2,000 เนี่ยมันจะปลดไอ้ตรงนี้ด้วยนะคะนี่อันนี้ก็เมื่อเราลงครั้งแรกเนี่ยเราจะได้ชิ้นนี้ 6 อัน ซึ่งชิ้นนี้เนี่ยมันจะเป็นอันที่เราไปคราฟอุปกรณ์สีทองนะคะทุกคน สีทองเนี่ยหรือว่าเป็นการแบบอัพขั้นไปอีกขั้นหนึ่ง จะเป็นขั้นนี้ ซึ่งขั้นนี้มันใช้สีทองอันนี้เลย ก็คือเราต้องลงอันเมื่อกี้นะคะ เพื่อที่จะไปหา แต่อันดับแรกเราต้องทำแบบค่าต้านทานเวทให้ได้ 2,000 ก่อน เพื่อที่ไปฟาร์มนั่นเอง แล้วก็การหาไปเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ก็คือการเลื่อนขั้นอุปกรณ์เรื่อยๆเลยค่ะ เพราะว่าชิ้นพวกนี้เนี่ยมันให้ค่าต้านทานเวทเยอะ มากๆ ดูจากอันนี้ 250 เป็น 560 ก็คือถ้าใส่แบบทั้งตัวทองทั้งตัวเนี่ย ก็คือรัฐว่าน่าจะ 4,000 ได้นะคะ กับอีกอันนึงเนี่ยในการหาค่าต้านทานเวท drop เลยเนี่ย ก็จะเป็นดันนี้เลยทุกคนนรกแห่งห้วงลึก ซึ่งอันเนี้ยได้ EP เยอะด้วยนะคะ แล้วก็ได้ของดีอีกด้วยนะ ดันนี้เนี่ยมันจะต้องลุ้นของนะคะ ก็คือมันจะต้อง drop พอ drop เป็นชิ้นมันจะ drop เป็นสีทองแบบนี้เลย ซึ่งให้ค่าต้านทานเวทที่เยอะมาก 580 เท่ากับว่าเราค้าแบบของทองเลย ซึ่งอันนั้นอาจจะแบบใช้เวลาหน่อยเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็สามารถมาลงกันได้นะคะ ดันนี้ดีมากๆ ได้เวลได้ของที่แบบดีมากด้วยค่ะ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิป ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ดัดด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย